นะครับมีการตรวจเรียบร้อยนะครับ เรือหลากหลาย เมื่อวานเราเข้าไปดูตัวของแซกดอมาแล้วนะครับแซกดอเป็นเครื่องของเมอร์คิวรี
เลยเนี่ยเอออธิบายเลย
อ่าได้ อ่านี่เรื่องเรื่องนี้ผมอาจจะไม่ชำนาญอ่ามันนี่พี่
ไม่เป็นไร
อ่าพี่ชายในสื่อคนนี้
ผมไม่รู้เหมือนกันนี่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 ดูคร่าวๆก่อนก็ได้เออดูคร่าวๆก่อนให้ให้คนเห็นก่อนคร่าวๆเออ
อ่าครับผม อ่าครับ ได้เลยพี่ขอบคุณมากครับพี่
นี่ดูคร่าวๆก่อน
ได้ อ๋อได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ใส่รองเท้าเลย
ขอบคุณมากครับผม อ่าขึ้นมาตรงนี้เป็น Mercury นะครับ
เออเมอร์คิวรี่เอาเอาตามตาม
อ่า yes บี อ่าตัวนี้ตัวเป็นสี่ร้อยม้านะครับเหมาะกับเรือสไตล์ของครอบครัวนะโหงามนะครับ เหมือนของบังเองก็จะเป็นกลุ่มของบังจะเป็นเรื่องงานเรือตกปลาที่เป็นหลักเนาะแต่เรานี้นะครับก็คือกลุ่มที่มีการกำลังจ่ายสูงขึ้นเราก็จะมาในเรือของลักษณะ luxury แบบนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของเรมารีนนะครับ อ่าด้านในครับนี่โหอลังนะครับอลัง คุณซีเกตว่าไงครับคุณซีเกต อ่าคุณซีเกตริเวร่ายังไงครับดูหรือว่าตัวนี้ดี นะครับ อ่าเข้ามาดูด้านในครับโอ้โห นี่นะครับ ลักษณะคือเรือหนึ่งเดินทางในช่วงสั้นๆมากนะครับหนึ่งในเรือเหล่านี้ส่วนใหญ่ถังน้ำมันก็จะเบรกอยู่ประมาณพันพันสองพันห้าโดยประมาณนะครับ อ่าเข้ามาดูด้านในกันนะครับ โอ้โหเข้ามานี่ครับลักษณะของห้อง นี่โอ้โหห้องหัวเรือนะครับห้องหัวเรือครอบครัวนะครับมีลูกสาวลูกชายอ่าแยกออกมานะครับ อ่ามาดูต่อด้านในนะครับ ห้องน้ำอือหือ อย่างงามเลยห้องน้ำโอ้โห นะครับห้องน้ำมีแยก แห้งแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามาดูอีกห้องนึงนะครับผม อ่านี่เป็นห้องนอนอ่าคล้ายๆกับลำเมื่อวานที่ลงไปเนาะมีห้องนอนด้านใต้อันนี้อาจจะเป็นของของห้องคุณพ่อคุณแม่ได้ครับโอ้ห้องนี้ประมาณนี้เลยโอ้โหกระจกด้วยทำงามนะครับ โอ้โห มาเลยนะครับ ลักษณะเดี๋ยวพาดูด้านหน้าของเรือนะครับ มีที่ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวได้ลักษณะเป็นลักษณะของอินฟราเรดนะครับ เทคโนโลยีของเรมารีนนี่บางอาจจะไม่ค่อยชำนาญของเรมารีนนะแต่ถ้าเป็นกลุ่มของพวกกามินซิมราดอันนี้เหลากันได้เรื่อยๆนะครับเครื่องเสียงกันน้ำนะครับ นี่ด้านหน้าหัวเรือที่ปัดกระจกอย่างดีนะครับสมอเป็นลักษณะของไฟฟ้านะห้องด้านหน้าก็จะเปิดรับลมรับแสงแดดได้นะครับ เรือหรูครับเจอพี่ชายเขาพอดีได้โอกาสมาขอบคุณมากครับพี่อ่าตัวนี้เป็นเมอร์นะครับเมอร์ตัวนี้ก็เป็นจอจอของการมินนะครับเมอร์สามร้อยนะครับ มัน ไม่รู้
ลูกปานุชลูกปานุช
ไม่รู้ลูกใครนะคนนี้จะไม่ได้นะครับ
ลูกวังนุชค่ะ
หวายูนุชนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ ก็จะมีกลุ่มกลุ่มเรือต่างๆของเป็นต่างๆเดี๋ยวบังจะเข้าไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ออกมาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ อ๋อเขาออกมานะครับ เรือแบตเตอรี่ เข้ามาทำงานแล้วนะครับ เมื่อวานบางขึ้นมาลำนี้แล้วเนาะลำนี้ก็จะเป็นสามร้อยจะมีห้องนอนใหญ่มากนะครับ ไปดูด้านในกันต่อนะครับ ขึ้นไปเลยนะฝั่งนี้เป็นเรือใหญ่มากเนาะอาจจะไม่ใช่สายของเรานะสายของบางก็จะเป็นเรือของกลุ่มตกปลาเมื่อวานเราขึ้นมาลำนี้แล้วนะครับ ไปดูด้านนู้นต่อนะครับผม มาทางของเครื่องยนต์วอลโว่นะครับวอลโว่ ดีเซลนะครับบินบอร์ด อ๋อมีเรือยางต่างๆนะครับรถบ้านก็มาพร้อมนะครับแต่ว่ามาเรือรถสายเรือนะครับ ไปทางนี้ก่อนนะครับ เข้ามากับที่เข้ามานั่งต่อที่ช็อปนะครับ
Go on the switch. On the switch, you can have the switch here. You put you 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 can
Okay, ah, yeah, okay, the ba- uh, like a bus system, yeah, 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 yeah.
you can yeah yeah M P system like smart home, smart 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 board.
Yeah, smart home, yeah, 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 yeah,
Okay, you also put a camera on it, so this is can do anything.
yeah. Okay.
What else? Uh, music. If you put music here, you can hide this somewhere,
Yeah, yeah,
and you can control this. So it's it's clean, minimal.
okay, yeah, yeah,
Okay, keep keep doing it.
yeah. Oh, wow, yeah.
เออ
Okay.
Wow.
Wow, right? Be careful your head นะ
Yeah.
ปึ๊กเลยปึ๊กเลย เซตเจโร
Right, aber switch it with every on, ne? And I step a little bit on the
อ่าครับ
เสร็จแล้วก็ถ้ากดอ่ะโกกดฮะ
โดนใจกันมากครับวันนี้
โกกด
ปึ๊บ
ถามคำถามเดียวเท่าไหร่
ห้าหกห้าแสนครับห้าหกแสน
ห้าแสน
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 เรื่องสองล้าน
ใช่ ราคาห่างกันเยอะเลย
เอาเลยใช้น้ำเลี้ยงไหม
ใช้น้ำเลี้ยงครับ But this will be fine. But you will feel dirty.
Дэр, триста пятьдесят кэсачей, да?
Careful.
How much speed?
ฮะ
Motor speed.
อ่า speed อ่าอ่า
Motor.
three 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 knot four knot
Три-четыре узла
อ่าเดี๋ยว on load
Это сколько в километрах?
для этой лодки. Я не знаю, сколько это километров.
Ты же, блин, шкипер.
Ну, я не знаю, как там. Никто, никто, на самом деле, все моряки отказываются трансформировать этот километр.
ยังไม่เปิด This will solve the problem.
อ่าพอกดระบบปั๊บหยุดนิ่ง อ่า มันล็อกเลยนะครับ ก็คือตอนที่มันเปิดระบบมันก็จะโคลงอันนี้คือเป็นตัวเรือจำลองนะครับจำลองเห็นว่าเมื่อมีคลื่นเรือมันโคลงแต่พอเกิดระบบปั๊บมันก็จะต้านเลยนะครับ
ผ่านไหม
แต่ว่ารอบรอบมันยังไม่ถึงมันต้องรอสักประมาณ warm up ประมาณ สามสิบ นาที
ได้แล้วผมผมว่าได้ได้ต้องได้ลอง
แต่ถ้ารออีกสัก It's, it will go, it can go up until like nine thousand. It's gonna be like like hard stop.
อ่าเดี๋ยวพาลูกค้ามาดูเรือนะครับ
I J, appreciate it. รู้จักไหมรู้จักไหม เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ได้ไหมครับ
ห้องห้องมันสูงเนาะพี่
ดีไหมครับ
ห้องห้องมันโมมันสูงอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
สะดวกสบาย
เชิญเลยบังเต็มเต็มที่เลยครับ
เอาเลยเลยพี่เลย
โฆษณาให้ผมด้วย
เอาครับ ห้องนอนครับ ครอบครัวสวยเลยไปครับ
อืม
สูงเลยครับ
สูงสูงสูงมาก
ครับ สูงอยู่โหนี่ผมบางร้อยเจ็ดสิบกว่านี่สูงมากโอ้โหสูงเดินสบายเลยนะครับ มาเลยครับ ห้องนอนโอ้โหอย่างสูงเลยสบายสบายเลยครับตรงนี้สักดอนะครับ อ่าชุดเครื่องเสียงเป็นของแบรนด์ฟิวชั่นนะครับกันน้ำได้นะครับฟิวชั่นนะครับออสเตรเลียนะครับ
นั่งเชิญครับ อันนี้ไม่ไม้สักนะบังมาดู
เอาเลยเลยพี่ อ๋อสวยนะครับนี่โหเรือไม่ใช่
บังลงมาดิ
เรือใช้ส่วนตัวครับโอ้อย่างงามเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห งามๆนะครับ นี่ลำนี้ติด stabilizer ไปนะครับ stabilizer ก็คือการเรือโคลงนะครับ เป็นตัวกันโคลงเหมือนกันนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นกันโคลงเรื่องของเป็นตัวแบบไฮดรอลิกนะครับ
This one save space, but uh, if easy installation ใช่ไหม
Good solution.
อ่าครับ
ก็ behind I can show you this location.
Also have gyro there.
อืม
No, don't have, but
No, no, he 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 have the boat. No problem.
อ่า
no, I meaning is to to
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
easy in
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
to easy to install is this location.
อ่าแต่มันไม่มีที่ว่าง
Yeah.
อ๋อ
ใช่ไหมเขาบอก
but but he he got uh he got the the
Yes, modified, we can put it inside.
คือเขาเขาเขาเนี่ยย้ายมาไว้ชิดกำแพงฝั่งนู้นไอ้เครื่อง gen ใส่
เครื่องเจนเครื่องเจน
ย้ายย้ายไปนู่น
ย้ายไปไว้นู่นแล้วอืมอ่าโอเค
ย้ายไปตรงนู้นติดกำแพงตรงนู้น so so
อ๋อ test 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 นะครับ
on on
อ่า
not yet.
เออ
No, no, not ready, not ready, not ready อ่ะ
อ๋อ star stabilizer นะครับอ่าเป็นตัวกันโคลงนะครับกันโคลงพอมีการโคลงปั๊บก็จะเกิดทำงานตัวนี้เป็นทำงานโดยด้วยใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับนี่นิ่งแล้วอ่าตัว stabilizer นะครับ นิ่งกึ๊บนะครับนิ่งกึ๊บซึ่งการสั่งงานทั้งหมดนั้นก็จะสั่งงานผ่านตัวจอของ Garmin ลำนี้ก็จะมีเรดาร์ของ Garmin Garmin ควบคุมได้ทุกอย่างเลยนะครับดูลำเซ็กโรนะครับลำนี้ เรือสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เหมือนกันพี่น้องกันคนต้นต้นแรกเลยอะคือเอ็กโซพา
อ่าเปิดข้างสะดวกนะครับ คุณสิเกตใช่ไหมคุณสิเกตเปิดข้างคุณสิเกตได้ตกปลาแล้วก็ได้น้ำเลยงั้นคุณสิเกตอ๋อแข็งแรงนะครับนี่แข็งแรงบานพับบานพับใหญ่เลยนะครับถือว่าแข็งแรงครับเดินได้ง่ายๆเลยนะครับ แข็งแรงมากเลยครับผมโอ้เดินดูกันเพลินเลยนะครับโอ้โหเรือสวยงามๆทั้งนั้นเลย บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าถ่ายคลิปไม่ได้พูดนะเพราะความรู้ไม่มีเรื่องนี้เนาะแต่โอ้โหโดนใจงามๆทั้งนั้นเลยไปฝั่งนู้นต่อนะครับ ฝั่งนี้กันต่อดูอันนี้ไฮบริดนะไฮบริดไฮบริดเป็นแบตเตอรี่นะครับ
สวัสดีครับ I got my client um who bought who bought
เจนัวอย่างนี้ครับโอ้โหโอ้มันเกินเกินตัวบางเนาะแต่เอามาดูก่อนของชอบสวยงามๆเลยครับอืมโอ้ย
thirty-four thirty-four ไม่ได้
สามร้อยม้าสามตัวนะครับ
อ่า
ด้านท้ายพักผ่อนด้วยท่องเที่ยวด้วยตกปลาด้วยเนาะ
เปิดได้ครับ
เปิด
ยืนได้
เปิดข้าง เปิดข้างได้เลย
เขามีเขามีเขามี safety เขามี safety แล้วนี่เป็นไฮดรอลิกครับ ได้ปลอดภัยครับ
อ่าความเร็วนะครับ ขนาดไซส์นี้ สี่สิบ นอตนะครับ มีที่ตกเขื่อตกปลาทำข้าวได้ด้วยนะครับ
ก็เนี่ยเนี่ยต่อตรงนี้เลย ขับสบาย
มีมา
And a sliding sunroof and a roof rack for a S U P.
จอก็จะเป็นจอ Garmin นะครับ
อันนี้ใส่
โอ้โห สิบหก นิ้ว
S S U P is what
If I had
เรือเหลือเลยครับ
S U P คือ what is
เครื่องเสียงเป็นของฟิวชั่นนะครับ
paddleboard,
โอเค paddle board โอ เค
so you can go to the beach, no dinghy, yeah.
สุด งามๆ
โอเค โอ เค
My my
ก็
Yang.
ก็ใส่ rack เพิ่ม สไลด์แล้วก็ใส่มีม่านปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็มีม่านนี่โทษนะปึ๊บนี่มีม่านปิดปิดตรงนี้ได้นะครับระวังหัวครับปิดกันได้อีก ที่ที่ใหญ่ที่ดีนะ คือห้องนี้กับห้องนี้คุณก้างลองดู
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นห้องนอน
อันนี้ห้องนอนก่อนห้องนอนใหญ่ปะฮะ
อืม
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่
You can also put a filler cushion in there and make that a double.
Sorry.
โอ้โห
A filler, filler cushion is an option.
Filler คือ
So go in the middle.
อ๋อแต่เป็นเป็นโซ full bed big bed
Make so you have two double.
โอ้โหสวยครับนั่นแหละเรือครอบครัว
สามารถสามารถทำเป็น full เป็น option แบบ
ได้เลย
เรียบได้เลย
อืมอืมโห
อ่า ด้านข้างก็มีมีชั้นวาง
แห้งไอ้อะเป็นแห้งเป็นเปียก คุณก้างโคตรใหญ่
โอ้โหห้องน้ำอลังมาก
โคตรใหญ่
โอ้โหมันเรือสปีดที่ห้องน้ำใหญ่มาก
คุณก้าง พาภรรยาพาลูกนะครับ พาแขก วี ไอ พี
อืมกระดานเรงเลยครับเนี่ยนี่เป็นบูธเรือดิงกี้นะครับ
ว่าราคาได้เลยครับ Because oversize a little bit to make more comfortable,
อ่ามาแล้ว ครับตอนนี้
but this one will be maximum
มาต่อกับแซดเจ รูนะครับ
that it can do. But the difference is
ราดาดวงใจ มีศูนย์ดูแลในประเทศไทยทั้งหมดนะ
sometimes
ครับ
twenty-eight, but the beam is
เริ่มจากเรือตั้งแต่ไซส์ ยี่สิบแปด ฟุตขึ้นไปนะครับ ยี่สิบแปด ฟุตก็อยู่ที่ สิบสอง สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้รอบปั่นประมาณ เจ็ดพัน รอบนะครับ
So this and this are the same, one and one point five. One and one point five are the same. Everything looks the same, but they just upgrade the the power. Yeah. So the what is I what's the
อ่าตัวนี้เป็นไฮดรอลิกนะเป็นตัวของ servo มันจะทำงานไวกว่าไฮดรอลิก มากนะครับ
The video? No, no, no. This is Garmin stuff. This is for the music. If you're interesting, uh, this is the music. Oh, yes. And the model will
อ้างเองด้วย จี พี เอส นะครับ
will settle
ก็คือตัว foot control
position.
พอเหยียบปั๊บก็จะขึ้นไปได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลย
Yes, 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 yes. So, so if, if you have a, a fishing spot there underneath, in the bo- uh, the bottom, right? This one will hold position. Yeah.
There, there are many type of model like this in the market, but nobody have this function. Because Garmin, they're doing the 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 chart plotter, right? And then they like
ตัวใช้ แบตเตอรี่นี้ใช้อยู่ประมาณต่อเนื่องนี่เป็นแบตร้อยแอมป์เนาะใช้ได้ประมาณ
next another one, they they have this.
สิบ ชั่วโมง
They have a watch. If, if you have a watch, Garmin watch,
สบายๆความเร็วอยู่ประมาณหก หก นอตเจ็ดนอตนะครับซึ่งจะมี
you connect this with this.
เซ็นเซอร์ฐานที่
When you fail down, the engine stop.
คอน foot control นะครับ อันนี้ตัวตัวของฟรีๆนะ
This is called M M O P,
ครับในรุ่นของ Super Fit นะครับหนึ่งศูนย์
overboard.
แปดครับผม
So if you drop this เอาก็ได้แต่ว่าเดี๋ยว
แซด เจโร นะครับ เปรียบเสมือนหลายท่านเห็นในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าเออทำไมเรือเล็กจังแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนี่คือตัวจำลองนะครับ ก็คือมันลักษณะของการโค้งของคลื่นเมื่อเรากดเข้าไปนะครับสังเกตนะครับ มันจะนึ่งหนืด ลักษณะถ้าเกิดเป็นเรือประมงเรือที่มีกรีปีกกันโคลงขนาดใหญ่แต่นี่เป็นอิเล็กทรอนิกส์และเป็นลักษณะของ servo นะครับ ซึ่งสำหรับแต่ก่อนนะอาจจะเป็นไฮดรอลิกเมื่อเป็นไฮดรอลิกปั๊บการตอบสนองก็จะช้ากว่าผู้ที่เคยเล่นรถบังคับมาก่อนระบบ servo ก็จะตอบสนองได้ไวประมาณนี้ ตึ้งเลยนะครับ เริ่มจากตั้งแต่เรือยี่สิบแปดฟุตจนถึงเรือเป็นร้อยฟุตอยู่ที่เรือกับ แซด เจโร
นี่ถ้ามันกระแทกหมายถึงอะไรอ่ะ
ไม่มันล็อกไงมันล็อกมันล็อก
อ๋อ มัน มันกลับเองเลย
เป็นไงอยู่ไหมบาง
อยู่
ตึ๊บเลยนะ
แต่แต่วันก่อนนะที่เขาเห็นก็คือหนึ่งโอ้ทำไมเรือแค่นี้เอาไปสู้คลื่น มันไม่
Try again, try again. So if you you wanna step to the side, yeah. Yeah. But if you turn off and you try again.
อ่ะพามาชมบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ เรืองามๆทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้เรือสวยๆทั้งนั้นเลย นี่บรรยากาศช่วงกลางคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้บังมาอีกวันนะพรุ่งนี้ อ่าสวยๆนี่ครับเรดาร์การมินพรึบเลยนะครับเรดาร์การมินล้วนๆเลยก็ว่าได้ฝั่งนี้ก็อีกแบรนด์หนึ่งแต่การมินก็ เกิดมาเรื่อยนะการมินเพราะเทคโนโลยีราคาให้มาเต็มเหน็บราคาจับต้องได้ ทุกประเภทลูกค้าอยู่แล้วนะครับ มาโซนอีกโซนหนึ่งนะครับหรือว่ามันจะไปจัดตรงกับทางยศเฮเว่นด้วยเนาะ คนก็ไม่ได้หนามากแต่ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าคึกคืนพอสมควรเลย นี่ไฟสวยๆนะครับ อืมงามๆเลยนะครับ เมื่อกี้ได้ไปเล่นจอหลายลำด้วยเขาเขากำลังทำอยู่บางก็เลยจัดซะหน่อยนะครับ สวยนะกลางคืนพอมีแสงสีเข้ามางามๆนั้นเลย นะครับสวยๆเลย อ่าวันนี้เมื่อช่วงกลางวันบางไปพาไปเลยดูมาแล้วเนาะให้มาดูความสว่างช่วงกลางคืนครับผม